ขอบอกไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้มีบางอย่างไม่เหมาะสม เราไม่ได้ทำคลิปมาเพื่อคนโลกสวย สิบแปดบวก โลกสวยไม่เหมาะเชิญ
บุษบาออกมาหาแม่หน่อยสิเรามาหนีออกจากบ้านลูก
ไอ้ละ
สแนลสแต่ตี ไอ้หน้าหนึ่งขี่ ไอ้สแนลสักขวดมึงเอ้ยแต่นี่ ไม่เป็นไร no problem พอมีมีเงินชะยางกูไปซื้อเอา บุษบาออกมานี่หนีออกจากบ้านลูก ไอ้เหี้ย แม่งไม่เคยได้
เพื่อนเพื่อนค่ะ
สัตว์
อ้าวอ้าวอ้าวชาแนล ชาแนลของนุกเก้
หน้าหนังหี
ชาแนลนะเพื่อนเพื่อ
พูดตามหลักใครซื้อชาแนลของมันไปฉีดจ้ะเอาเถอะ
น
มาซื้อของแม่ดีกว่าของแม่ขวดละยี่สิบสามสิบของ
ไอ้ชาแนลของนกหมา
เหี้ย แม่ชาแนลเหี้ย
ชาแนลนี่ขวดละเจ็ดพันแปดแม่ถ้าแม่ของนุกไปแม่ไปขายขวดละสามพันคนก็แย่งซื้อ
เห็นไหมดูดูดูมันเยาะเย้ยกู
แม่นุกก็ซื้อน้ำหอมไปแล้วให้แม่นะขวด
โอ๊ยกูไม่มองกูไม่สนน้ำหอมพี่หีหน่อแต่ฉีดปุ๊บยังไม่ได้ถึงปากซอยเลยไอ้เหี้ย
ขวด
กลิ่นเน่าหมดละ
เอ้ยคุณแม่เทพงอนพี่นุกกี้อะค่ะเนื่องจาก
โอ้คนอย่างกูเคยงอนหรอกูมันงอนใครไม่เป็นหรอก
แม่เทพไม่พอใจเอาเป็นว่าแม่เทพไม่พอใจไม่ใช่แม่เทพงอนแม่เทพไม่พอใจ
อย่าด่าเลย น่า
นี่ก็คือ Christian Dior ค่ะเพื่อน
ไหนเห็นไหม ดูแล้วกัน
มิสดิออ
แฟนคลับดูแล้วกัน
กล่องละห้าพันกว่าบาท
กูจะไม่มองเลยไอ้นกกูจะไม่มอง
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เขาที่เขามาต่างประเทศแล้วเขาซื้อน้ำหอมจากหิ้วมาจากต่างประเทศให้นุกกี้นะคะขอบคุณมากขอบคุณพี่ๆทุกคน
เขาซื้อไหมกูแต่มึงไม่ให้กูเอง
ตอนนี้ค่ะก็มีอยู่ที่ที่ตอนนี้นะที่แพงที่สุดนะคะก็มีอยู่ตัวนี้ นี่ค่ะ
ตัวตีน
ตัวนี้ ตัวนี้นะจ๊ะ
นี่ตัวตีน กูจะไม่มองมึง
อ้าวของ Chanel Coco ด้วยอ้าวลาลาลา
หน้าหนังขี่
แล้วก็มีชาแนลตัวนี้ด้วยอ้าวลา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 เดี๋ยวแม่จะเล่นแม่
หน้าหนังแตก
แม่หอมมากเลยนะแม่ เดี๋ยวไอ้แม่
เน่า
นุกให้ฉีด
ฉีดไปแม่งเน่าไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวนุกฉีดให้ฉีดแม่แม่ไม่ค่อยอ่ะ
ไม่ต้องยุ่งกับกู
อ่ะนุกให้อ่ะตัวนี้ก็ได้
no
โคโค่ เพื่อนๆค่ะนุกกี้รักแม่ค่ะจริงๆนุกกี้จะให้แม่แหละแต่ว่า
กูไม่เอา เอาแล้วมันก็เอาคืนเหมือนเงินที่ถ่ายเมื่อเช้าเนี่ยห้าร้อยอ่ะ
แม่นุกไม่ได้
พอเสร็จแล้วเอาเงินคืนไป
นุกแค่
โอ้มึงอย่ามาพูดเลยมึงเอาคืนจริงๆ
นุกแค่แย่เล่น อ้าวไม่ค่ะ เพื่อน
ต่อไปนี่กูจะไม่เอาอะไรสักอย่าง
เอ๊ะนุกมีตังค์อยู่พันหนึ่งนะนุกจำได้
ก็เรื่องของมึง
อ่ะหายไปไหนแล้ววะ
กูไม่เอา บอกแล้วกูไม่เอา
วันนี้นุกกี้จะไปขายน้ำหอม นะคะไงฝากติดตามนะคะเพื่อนๆนะก็เป็นเอ่ออาชีพเล็กๆน้อยๆนะรายได้ช่องทางหนึ่งของนุกกี้นะคะ
แม้อาชีพเล็กๆน้อยๆได้เป็นล้าน แม่ขอแค่ห้าร้อยยังไม่ให้เอาออกคลิปยื่นให้กูกูแย่งไม่ใช่ยื่นให้กูพอเลิกคลิปแม่เอาเงินกลับมาไอ้เหี้ย
เอาแม่นุก เอาชาแนล
กูไม่เอา
โพสขายซิบอกว่า
no no no
ของแท้ของจริง
no ของของปลอมของห่วยแตก
ของแท้ของจริงต้องร้านนุกกี้เท่านั้น
ของห่วยแตกของปลอม ที่ร้านไอ้นุกกี้แค่นั้น
เพื่อนๆค่ะเอาไปว่าแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวนุกกี้ไปกดตังค์ก่อนแบบนึง
แล้วเราไปแต่งก่อน มึงถ่ายทำไมไอ้
เดี๋ยวพี่นุกว่าช่วงนี้มันเป็น summer ใช่ไหมเดี๋ยวพี่นุกกี้จะเต้นให้ดูนะคะ ฮุลาฮุลา
โอ้มึงอย่ามาเต้นเลยนุกกูขยง
กันละ ฮุลาฮุลา
เดี๋ยวขี้กากขึ้นหีกูอีก ถ้าขึ้นผิวพรรณแล้วโอเคกูไม่ว่าแต่ขี้กากมันขึ้นหีกูอีก
ฮุลาฮุลา
แล้วแต่งกูอีก
กันละละละไปทะเลฮุลาฮุลา
จะ ไปเลย
แม่
พัดลมกูพัง
แม่ แม่
พัดลมกูพัง
แม่ถีบหนูทำไมอ่ะ ฮุลาฮุลา
หน้าหี
กันละละไปทะเล
พัดลมกูพังไอ้นุก
แม่แม่ถีบหนูทำไมล่ะอย่าให้แม่โป
กูจะไม่แตะ
อย่าให้แม่โปรโมทน้ำหอมให้หน่อยอ่ะจะขายคืนนี้เนี่ย
โน ไอ้เหี้ย
บอกหน่อยสิ บอกหน่อยสิ
เอาไม่กูสักหมื่นสองหมื่นกูก็ไม่แตะต้องเงินมึงจริง
แป๊บนึงนะคะเอ่อมีคนโทรเข้ามาเดี๋ยวพี่นุกกี้มาอัดใหม่กับแม่ใหม่มาแป๊บนึงนะ
อย่าไปเชื่อไม่มีใครโทรหรอกถ้าโทรมันโทรศัพท์มันต้องได้ยิน
แป๊บนึง แป๊บนึง แม่โปรแม่โปรโมทน้ำหอมให้นุกกันเลย เลย บอกสิของแท้ของจริงราคาถูกตาแตก
ได้ได้ มามามา
แม่
ของแท้ไม่จริง ของดี
แม่
ใช้ไม่จริง
แม่
ใช้แล้วขี้กากขึ้น ไม่เชื่อลองดู
แม่
ขวดไม่แพง
แม่
สองบาทห้าสิบ
แม่ขวดละเจ็ดแม่ทำดีๆดีรู้จัก
มา ก็ดีๆแล้วนี่ ขวด อ๋อขวดละเจ็ดเจ็ดบาทห้าสิบแม่ขอโทษพูดผิดไปก็ที่บอกสองบาทห้าสิบ
แม่ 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 แม่ชาแนลขวดละเจ็ดแปดพัน
ชาแนลขวดละเจ็ดบาทห้าสิบ
แม่
ใช้แล้วขี้กากขึ้น ถ้าฉีดจักรแล้ เต่าเหม็นจะขึ้นทันที เม็ดผื่น ใช่ดีลูก ใจหอมหอมขวดละเจ็ดพันของจริงอะนะ ใจดีแม่จะใช่อยู่
บอกดิ บอกดิของจริงของแท้
ของจริงของแท้เด้อลูกหลานเด้
ราคาถูกตาแตก
อ อือหือถ้าแม่นหนูซื้อไปนะหนูใส่นะหนูจะเป็นผู้หญิงหนูสิมีผัวหล่อหล่อถ้าเป็นผู้ชายหนูสิมีผัวเอ้ยมีเมียงามงาม
บอกด้วย เพื่อนๆโปรโมท
ซื้อให้แม่ในเด้อลูกหล่ะ ใส่ดีดีแห้งตัว มีห่อไหนมานะเนี่ยเนี่ย
อ่ะเป็นอาชาแนล
เอออาจจะอาจจะแนวคือกันเด้อลูกเด้ออืม
ชาแนล ชาแนล อาชาแนล
ใส่ดีๆ
อ่ะอ่ะแล้วก็มี Dior เนอะอันนี้ Dior
ถ้าแม่น่ะซื้อเด้อลูกหล่ะเด้อ ขวดสองขวดก็ยังดีลูกหล่ะถ้าแม่นเป็นไปได้น่ะจ่ายเงินมาแล้วให้มันโอนมาหาแม่ น้ำหอมแม่จะได้ใส่แน่
โอเคค่ะเพื่อนขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคุณแม่
บอ ที่แม่เห็นนั่นนั่นน่ะนะมันบินบัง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 แม่อยากได้แห้งแห้ง
เอาขอบคุณ บอกแล้วของพี่นุกของแท้ของจริงนะยืนยันการันตีจากคุณแม่เทพนะ
ยืนยันได้เลยลูกหล่ะอืมได้อีหลี โอ้ยแม่อยากใส่ โอ้ยขนาดจะดมข้างนอกมันยังชื่นใจ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณแม่เทพที่โปรโมทแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
จ้า จ้า ไหนดู ลืมแม่แม่ยัง
ไม่นุกเอาขึ้นมาเฉยๆนุกพับเฉยๆแม่
มาเป็นอย่าง
แม่คิดว่านุกให้เหรอ
มาเป็นอย่างมาเป็นอย่าง
นุกไม่ได้ให้นะนุกแค่มาพัดโชว์เฉย
เออแม่มึง มันตัวเลขอีหยังแม่มึง มึงขอมึงในนุกเออ นุก กา
ไม่ได้หรอกแม่รู้อะ นุกรู้
นุก
โปรโมทต่อเร็ว
ได้เงินแล้วประโมทต่อ
โปรโมท
จะ
โปรโมทต่อบอกของ
บอขอให้จับก่อน แล้วเหงื่อมันมันมาแล้ว
เพื่อนๆคะถ้าเกิดคุณแม่ไม่พูดคุณแม่ไม่คุยคุณแม่เป็นเด็กไม่คุณแม่เป็นคุณแม่ที่ไม่น่ารักบอกเลยนะคะ skill นี้ใช้ได้ผล
มันพูดไปแล้ว
ถ้าคุณแม่ถ้าเพื่อนๆนุกกี้ขอฝากนะคะว่าถ้าเกิดคุณเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีพ่อแม่ที่ดื้อนะคะไม่เชื่อฟังนะแล้ว แม่ แบบทำตัว
น้ำหอมใส่บ่ได้เลิกละ ฉีดไป เหม็นขี้เกลือ เนี่ยแม่ได้เงินแล้วแม่บ่สนใจ เหม็นขี้เกลือถ้ามัน จะให้แม่ว่าของดีมันต้องให้แม่สักขวดมันบ่ให้สักขวดบ่ใส่บ่ได้ จบ
โอเค
เอาไป กูบ่เอา
โอเคค่ะเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อ้ากูเข้า
ใส่บ่ดี
โอเคค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆคะ
มันดีคือใบนี่
เรามีอีกใบหนึ่งค่ะนุกกี้บอกเลยว่าถ้าแม่ถ้าวันไหนแม่ทำตัวไม่น่ารัก แม่ทำตัวไม่น่ารักแม่เทพดื้อ
อุ้ยน้ำหอมโต
เรา
ใส่ดีหมดทุกอย่างน่ะ
เอา skill นี้มาใช้ได้ผล
ไม่ลูกล่ะซื้อไปเด้อ
เปลี่ยนเร็วมาก
ซื้อไปได้ใส่ลูกมันใส่ดีดีเสื้อแม่เถอะอย่าไปเสื้อมัน ขนาดแม่บ่ได้ฉีดเลยนี่หอมชื่นใจอีหลีเอ้ย
โอเคค่ะเพื่อนๆแค่นี้แหละนุกกี้ให้แม่แค่พันเดียวได้เท่านั้นให้อีกพันหนึ่งไม่ได้ แม่ อ้าวทำไม
จบข่าว
โอเคค่ะไปแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ความเอ็นดูจากเพื่อนๆทุกคนที่ support ครอบครัวเราตลอดนะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปเรื่อยๆค่ะแม่เทพอารมณ์ดีแล้วนะพันเดียว
เห็นพันหนึ่งแล้วบ่ท่านดี
เดี๋ยวมีความหวังโลภมากแม่อย่าทำตัวโลภมากนะ
กูก็บ่เคยได้กับมึงสองพันหรอกไอ้นกขนาดห้าร้อยมื้อเช้านี่มึงยังเอาคืน
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่นุกกี้เราเดี๋ยวมาหาให้แกอีกนะจ๊ะไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย